โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องจริงจังเกมเมอร์นะครับ ก็ กลับบ้านมาต่างจังหวัดนะครับ อันนี้เป็นห้องที่ ส่วนตัวนะครับที่สร้างไว้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมที่กำลังออกใหม่วันนี้เลยนะครับ ก็จะมาดูนะครับว่าแผ่นนี้ ข้างในจะมีโค้ดหรือว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จะมีหน่วยความจำเท่าไหร่นะครับ ก็คือเกมนี้เลยครับ โอ้โห นี่ครับ อันนี้ลูกชายผมเองนะครับ อย่าเขินอย่าเขินเอ๊ะ ดูนะครับ FIFA ไม่ใช่ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับ เป็น FC 24 นะครับ ก็คือเกม FIFA เดิมนั่นแหละครับ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เพราะลิขสิทธิ์เดิมไม่ได้นะครับ ลูกชายผมเองเอาแกะเลยครับ เขาจะแกะเป็นไหมแกะทุงไหม อย่างก่อนหันเงื่อนเลย แกะเลยครับผม ลูกชายผมเปิดตัวเลยครับ แฟนอาร์เซนอล <laughs> โอเค ลูกคนเดียว โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกันแบบ ดิบๆเลยนะครับ เพราะว่ากลับบ้านมาแล้วก็ได้แผ่นมาวันนี้พอดีนะครับ เฮ้ยอย่าปิดโค้ดไว้ก่อนปิดโค้ดไว้ก่อน ปิดโค้ดไว้ก่อน โอเค โอเคครับโค้ดจะได้เป็นแบบนี้นะครับ โค้ดตัว ฟีฟ่า อุ้ยจำผิดตลอดเลย FC 24 นะครับ โอเค ได้โค้ดตัวนี้นะครับ แผ่นนะครับ เอาครับ ลองใส่เครื่องดูเลย เฮ้ย ใครอะเอาเลยครับ โดดเข้าไปแล้ว เอาครับ เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับ ว่า ตัวนี้จะมีอะไร ขึ้นหรือยัง กำลังดาวน์โหลดแผ่นอยู่นะครับ อันนี้บ้านต่างจังหวัดผมเองนะครับ ก็มาสร้างห้องมาทำห้องไว้ให้ลูกชายอยู่นะครับ ก็เป็นห้องไว้เล่นเกมดูหนังนะครับ ติดแอร์ติดอะไรไว้เรียบร้อยนะครับ โอเคนี่กดปุ่มไหนตรงนี้ แล้ว กดหนึ่งครั้ง ขึ้นก่อน กดตรงนี้ เลื่อนมา ครับผม ดู ดาวน์โหลดกดเข้าไปเลย กดเข้าไปอ๋อนี่ครับ หน่วยความจำทั้งหมดนะครับ ฟีฟ่าภาคนี้นะครับ หน่วยความจำในตัวแผ่นนะครับ 45.778 จิกนะครับ แล้วก็เวอร์ชันอัปเดตปัจจุบันนะครับ 1.00002 นะครับ เวอร์ชันอัปเดตก็จะมีตัวอัปเดตประมาณ เกือบ3จิกครับ 399 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมี เกม ตัวนี้นะครับ เผื่อพื้นที่หน่วยความจำนะครับ ก็รวมๆกันน่าจะประมาณ 50 กว่าจิกนะครับ ภาคใหม่นี้น่าจะกราฟิกอะไรดีขึ้นนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ครับผม สวัสดีครับ